หากนับตามจันทรคติตรงกับ วัน ขึ้น วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรงพระพุทธศาสนายุกาลจำเดือนแต่พระปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีในอันบัณฑิตจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวา สาวัตถิยังวิหารติเอโก ปัสเสนทิโกสโรราชาอโหสีสน นาราศีแห่งเมธีชน ผู้ขนขวาย นะซึ่งนิธิขุมทรัพย์ สำหรับตนและญาติมิตรนะด้วยจิตเมตตากรุณา สงเคราะห์ตนและญาติมิตรนะทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว นะให้ได้ประสบอิทธิวิบูลย์มนูญผล ขวนขวายให้ทานรักษาศีลมีทำบุญ ในวันข้าวประดับดินเป็นต้น นะเมื่อถึงฤดูกาลนะ สวนามาติถีที่ 14 กรกฎา นะเดือน 9 แรม 14 ค่ำ เรียกว่านาวันดับ นาวันดับเดือน 9 นี้ นะมีวิธีทำบุญอันวิเศษ ดิน นาดังนิทาน วจนะนาในเบื้องต้นนั้นว่านาเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาเป็นอาทิ นากีระดังได้สดับมาในสมัยหนึ่ง นาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์บริวาร นาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ใกล้กรุงสาวัตถี นาเอโกราชา ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่ง นามีพระนามว่า ปัสเสนทิโกศล ทรงมีพระราชศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเป็นอันมาก ครั้งถึงวันจตุตสีวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 พระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ราชบริพาร นา ทั้งทวย หารประชาราษฎร์ เภสัช ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระสงฆ์รับขาธนียโภชนียาหาร นาตามสมณวิสัย พอเป็นยาปรมัตถะแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงประทับเหนือพระอาสน์อันสมควรแล้ว จึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงสวัสดีโสภาส ข้าพระองค์มีความสงสัย สนเท่ว่าการถวายภัตตาหารในวันดับเดือนเก้านี้ เคยมีในอดีตกาลหรือเปล่า ทานชนิดนี้ให้ชื่อว่าอย่างไร มีอานิสงส์เป็นประการใดเล่า พระพุทธเจ้าค่ะ พระมหากรุณาธิคุณทรงสดับพระวาจาของพระเจ้าปเสนทิโกศล กราบทูลด้วยเหตุผล ต้นปลายของการให้ทานเช่นนั้นว่าภาพก็เคยได้ทำมาครั้ง เสวยพระชาติเป็นโกหิตาจารย์ เคยได้ทาน ในวันแรม14ค่ำเดือนเก้า ครั้งศาสนาของพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าปทุมุตตระ อาตมาภาพพร้อมด้วยพุทธมามกชน จัดแจงแต่งโภชนาหาร ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระปทุมุตตระเป็นประธาน พระองค์ทรงบรรณาหารว่าบุญข้าวประดับดินมีอานิสงส์สองสถานคือ 1. เป็นประโยชน์แก่ตน 2. เป็นประโยชน์แก่ญาติมิตร และปาณสัตว์ทั้งหลาย เมื่อพระบรมศาสดาชักปริปนิพพาน ผู้ทำบุญข้าวประดับดินในอดีตกาล พร้อมทั้งชี้ ออกบอกชื่อและอานิสงส์แด่ พระเจ้าปเสนทิโกศลเช่นนี้แล้ว จึงทรงเฉลยไขให้พิสดารต่อไปว่า ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นจอมของประชากร คำว่าประดับนั้นเป็นอาการตกแต่งให้สะอาดปราศจาก สกปรก ทำของชั่วให้ดี หาบุปผาชาติอันมีสีต่างๆมาประดับซ้อนกันให้สถานที่สดสวยงดงามเรียกว่าประดับ นาประดาตกแต่ง มีคำว่าดินเข้ามาอีก พื้นพระสุธาธรณีหรือภูมิภาค ภูมิประเทศเรียกว่าแผ่นดิน คือ ประดับประดาผืนดิน จึงจะให้ผล ต้องประดับประดาเช่น ทำเป็นถนนหนทาง เป็นไร่เป็นนาเป็นสวน ตั้งเป็นบ้านเป็นเมือง เป็นประเทศประดับด้วยตึกรามบ้านช่อง รถเรือเกวียนวัว เมื่อแผ่นดินถูกประดับประดาดังกล่าวแล้วแผ่นดินสดสวยงดงามพืชพันธุ์ธัญญาหารในที่นั้นก็งาม ซื้อขายก็มีราคา เพราะประดับประดาแผ่นดินจึงมีคุณค่าราคาสวยงาม นี้เป็นการประดับแผ่นดินภายนอก แต่ในพระธรรมเทศนากันนี้หมายความเอาแผ่นดิน นะคือตัวมนุษย์ นะซึ่งท่านตรัสว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้า นะอุปาทายรูปที่สี่ นะรวมเข้าเป็นตัว เป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเรียกว่าโลก คือทานสองศีลสามภาวนา ว่าโดยย่อท่านเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสาม การจำแนกแจกจ่ายทรัพย์สมบัติอันอยู่ในกรรมสิทธิ์ของตนให้เป็นสังฆทาน ไม่เฉพาะเจาะจงแก่ปฏิคาหก ส่วนปฏิบุคลิก ทานคือการให้เฉพาะเจาะจงแก่ปฏิคาหก โดยสงเคราะห์และบูชาคุณ ให้เป็นหีนทาน สหายทาน สามีทาน เป็นทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน เป็นวัตถุอลังการ ประดับ <coughs> ประเภทหนึ่ง นะก็คือกิริยาการระงับกายวาจา ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดล่วงประเวณีของโลก วาจาไม่พูดแข็งไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดสำราญเพ้อเจ้อ ซึ่งสำเร็จมาจาก งดเว้น จัดตามลักษณะเป็นสามจุลศีล มัชฌิมศีลมหาศีล นี้เป็นอาภรณ์อันเลิศประการหนึ่ง กิริยาอบรมบ่มนิสัย